ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปนะพอดี YouTube ผมมีปัญหาอ้าวแหลกๆ โอเค มาทุกคน ตอนนี้ผม มาเล่นกับช่องโตช่องกระโดดลงส้วม ตอนแรกเขาจะได้คอนเทนต์ว่าทำไมช่องโต้เองงับยังไม่ลงคลิปแล้วสุดท้ายผมสามารถลงคลิปได้ก่อน เออและ <laughs> และอีกอย่างนะครับ ผมมีความลับจะมาบอกเกี่ยวกับเขาครับ เขาน่ะรัก ไททันซินีมาโกที่สุดในโลกเลย และไม่ใช่ไททันซินีมาโกธรรมดาด้วยฮอนี่ด้วยนะ เออเขารักมากๆเลยแค่เคยรู้ มีโหมด hard ไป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 ผมจะเล่นโหมดเราจะเล่นโหมด hard กันนะครับถามว่าทำไมไม่เล่นโหมดอีเวนต์นะครับ ผมมีคูณสองเงินอยู่ครับผมเผลอใช้ ผมก็เลยต้องมา ลงโทษตัวเอง เล่น นี่เล่นโหมด hard ก็คืออีเซนั่นแหละ มาโหมด hard มาแล้วนี่โอเค วันนี้ ทุกคนครั้งก่อนนี่ทุกคนก็ได้เห็นว่าผมมีตัวกากอยู่แต่ตอนนี้คนมาเห็นว่าผมมีตัวโหดก็อาจจะอึ้งนิดนึง มั้งนะ ไม่สามารถถูได้แล้ว โอเคฟาร์มเงินไปเรื่อยๆครับให้เพื่อนแบกตอนเริ่มเกมครับนี่แหละสิ่งที่เราต้องเจอใน Toilet Tower Defense เวลาเขามีตัวเงินครับ มันเป็นสิ่งที่ดีมาก No honey โอเค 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 no honey ก็ no honey เว็บ แล้วก็ได้เงินมหาศาล ได้เวลาของแกแล้วฟักทองแมง อ้าว โอเคลงละ แกโหสุดแล้วนี่แกเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีที่สุดแล้วไอ้ตัวฟักทองเนี่ย เพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่มาแทนคิริโตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับผมนะ ว่ามันดีกว่าคิริโตะอีกนะ มาไปเลยไป อัพไปเรื่อยๆครับตัวเงินผมนี่ตึงสุด ครับหาเงินให้ผมส่วนนี่โนฮอนี่จะตอบไปเลยว่า เฮ้ย ผมอยากรู้ว่าถ้าหากเขามาเจอข้อความผมเขาจะรู้สึกยังไง ว่าแต่เขา AFK อีกแล้วเขา AFK บ่อยอยู่นะเวลาเล่นด้วยกันเนี่ย yes no โอเค โอเค no ก็ no ง่ายดีแฮะ เฮ้ยนะ yes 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 มา กินอีกรอบเลยฮ่าฮ่า โอเค ได้เวลาวางตัวตึงสุดตัวโหดสุดตัว นี่ไง last speak ไม่ใช่ monster speaker นี่ตัวดีสุดแล้วนี่ เอ๊ะสว่ามาทำไมผมชอบครับเป็น damage 1,000และเป็น LOE ผมว่ามันแรงมากเลยนะ และผมคิดว่าอาจจะดีกว่า Titan Cinema Man ก็เป็นไปได้เพราะว่ามัน damage แรงไม่เท่าก็จริงนะ แต่ว่ามัน โจมตีตัวแว่นได้อะแล้วมันก็ cooldown ก็พอใช้ได้ด้วยนะ มันไม่น่า cooldown ไม่น่ารังเกียจเกินไปถ้าหาไม่ได้อัพตันนะ ถ้าหาอัพตันนะมัน cooldown ไม่น่ารังเกียจเลย cooldown แบบดีมากเลย โอเค ผมอวยเกินไปใช่ไหม โอเคช่างเถอะ ซึ่งคุณก็จะเห็นได้เลยว่าครับว่าเขาก็มีเหมือนกัน เอาล่ะวางตัวนี้ไปแล้ว ต่อไปก็มารีวิวตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนี่ ตื้ออ้าว นี่ตัวใหม่นี่เฮลิคอปเตอร์ตัวหูตัวตึงแล้วตัวโคตรตึงอ่ะ จริงๆมันตึงแค่ตอนเริ่มเกมแล้วก็กลางเกมนะครับเพราะหลังจากนั้นมันก็กาก เราพูดได้เลยนะครับว่ากาก เพราะตอนเริ่มต้นกับตอนกลางเกมเนี่ยมันก็ไม่ ได้ต้องใช้ damage อะไรมากอะไรขนาดนั้นอ่ะ มันก็เลยโหดนะตอนเริ่มต้น ส่วนตอนกลางเกมก็โหดอยู่ ส่วนตอนท้ายเกมก็นั่นแหละครับ มา ถ้าหากคุณต้องเลือกเลข1 ถึง 10คุณจะเลือกเลขไหนครับผมจะเลือกเลข9เพราะอะไรเหรอครับ เพราะว่าช่องโต้เองนะมีพยางค์9พยางค์ไงครับ นี่โปรโมทช่องตัวเองแบบเนียนๆนะครับฟูนี่มีใครทำแบบผมได้ป่ะโอเค 0.5 แล้วเกตตาย อืมฮึฮึฮึ ฮึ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  ฮึฮึฮึ ได้เวลาเลเซอร์ตัว damage แรงสุดแล้วนี่มาแกเป็นตัว damage แรงสุด แต่เวลาแกแล้วอ้าว up สิวะโอเค อ๋อเมื่อกี้อะไรระเบิดเหรอ เออไม่เป็นไรเนี่ย คุณรู้ไหมว่าไอ้ตัว demon เนี่ยเท่าที่ผมลองเล่นผ่านไปผ่านมาปรากฏว่าผมเพิ่งรู้ว่าไอ้ตัว demon เนี่ยมันสามารถกันระเบิดได้สัก3ครั้ง หลังจากนั้นพอครั้งที่สามพอเกินครั้งที่สามไปปุ๊บตูมนอน สงสัยเขาง่วงนอน ผมคิดว่ามันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดอะไรนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรมันตายแน่ ว่าเราจะวางตัวหัวตัวลูกรักตัวตึง ตึงสุดตัวเก่งสุดสุดในจักรวาลนี้มา นี่ไม่มีใครสู้ได้แล้วแค่นี้ โอเคมาเดี๋ยวมันก็ตาย เชื่อสิ นี่มี jetpack อะไรก็ง่ายง่าย เพื่อนผมมี jetpack นะว่าเขาไปหาแลกมา ฆ่ามัน ลูกพ่อ ไม่ทำให้พ่อผิดหวังเหมือนเดิมเลย ไม่ทำให้พ่อผิดหวังเหมือนเดิมเลย ซึ่งเขาบอกเลยว่าครั้งก่อนที่ ผมยังไม่สามารถอัดคลิปได้หรือ ดู YouTube ได้เนี่ยก็ คือผมเล่นกับเขาโหมด hard เหมือนเดิมใช่ไหม ก็ดูไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรรู้ไหมครับ พอผมเล่นไปเรื่อยๆปุ๊บสรุปคือเขา พอถึง wave ที่30ปุ๊บอ้าวอยู่ดีชนะ ผมก็งง งงผมคิดไปคิดมา อ๋อ ไม่ใช่โหมด hard โหมด medium นี่หว่าสงสัยผมก็เลยพูดไปเลยว่า สงสัยชินชินเหรอเขาก็เลยบอกว่าใช่ ใช่แหละ แล้วสรุปคือได้ลงโหมด hard เออได้ลงโหมด medium ไม่ได้ลงโหมด hard เยี่ยมว่าผมควรอัพนักวิทยาศาสตร์ นี่ให้ผลิตเงินได้ทีละ100แต่ละ wave เพราะว่าแนะนำให้มีนักวิทยาศาสตร์ ไม่ก็ไอตัวพัมฟาร์ม pumpkin farm นะครับ ซึ่งแนะนำให้ pumpkin farm ดีกว่า แต่ว่ามันช่วงนี้มันหายากค่อนข้างจะหายากเลย คือมันสุ่มยากเอาง่ายๆระดับ epic ขนาดนั้น โอเคครบ3รอบแล้วเยี่ยม perfect โอ้ ไม่มีอะไรดีกว่านี้ไปแล้ว3,500ดิผมเท่าดูแล้วนะใช้เงิน3,500ก็สามารถอัพไอตัวนี้ตัดได้แล้ว นี่ เพราะว่าโอเคตายแล้วเยี่ยม perfect ได้เวลาวางอีกตัวตรงนี้ เป็นตัวลูกละก็ตัวดีสุดแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องสมควรโดนวางเยอะที่สุด ตัวไอ้ตัวนี้ก็รอ ก็ค่อยก็วางได้นะ ถ้าหาได้นะ ไอ้ตัวนี้มันหาได้น้อย หาได้เลยเออมันกากกว่าไอ้ตัวนี้ก็จริงนะ มันหาได้ง่ายกว่าก็จริงนะ แต่รู้ไหมผมเจอรู้ไหมเพื่อนผมเจออะไร คือเขาเก็บ candy 1,500สุ่ม3ครั้ง ครั้งแล้วก็สุ่มก่อนนั้นอีกหนึ่งครั้ง เขาได้อะไรรู้ไหมครับ ได้ตัวเลยสามสี่ตัว พอมาแบบฟรีๆนี่เขาคงดีใจมากเลยรอเลยนะเขาคงเสียใจ ตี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 เออ let's go let's go Peter อัพ laser car เหรอ โอเค เป็นความคิดที่ดี อ่ะ เงิน ได้เงินแล้ว รอเลยค่ามาเลย ลูกพ่อ ลูกพ่อเก่งสุดแล้ว laser car แกไม่ได้โหดสุดตอนนี้ เพราะฉะนั้น ฉันไม่ค่อยอยากอัพแกเท่าไหร่เข้าใจ เสียงผมอาจจะเบาได้หน่อยแล้วเดี๋ยวผมต้องไปกินข้าว ลา laser cameraman สองตัวนี้มันก็ทำให้เราได้ชัยชนะมาอย่างง่ายได้ Damage 500มันน้อยไปนิดหนึ่งแฮะ ก็ช่างมันเถอะ โอ้เดี๋ยวกลับมาแล้วกลับมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยววัดตัวไหนวะสัโอเคได้เวลา วาง อ้าว follow งั้นแก ไป อันนี้เริ่มท้ายเกมแล้วแก right you round เข้าใจบ่เข้าใจบ่บรูใจไหมบรูโอเค ระหว่างรอ ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวในการผ่านโอเคไปกินข้าวมาก็อาการอย่างนี้หน่อย เพื่อนหาย เข้าไปอยู่ไหน หางก็โตนิดหน่อยตอนเริ่มเกม ถ่ายปกคลิปนิดหน่อย โอเคมา มัน ทุกคนเรียกอันนี้มันคือว่าคือและ ช่างมันเถอะ ระเบิดมันก็แรงซะด้วยสิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ฆ่ามัน ในฐานะแกเป็นตัว LOE ที่ก็ไม่ได้ดีที่สุดในเกมเลย แต่ว่าแกก็ถือว่าโหดมากเลยนะ ลูกรักของข้า แกต้องผ่านให้ได้ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว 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 เอ้า หายไปแล้ว เอ้า อยู่ดีหาย โอเค รู้แล้ว ผมถ่ายตัวนี้สองตัว ว่ามันไม่ช่วยอะไรแล้ว มันเพิ่มเงินแค่หนึ่ง เก็บไว้ตัวเดียวดีกว่า อัพตันแล้ว ผลิตเงินได้อย่างมหาศาล เพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ เพราะไม่มีเงินไงล่ะ สอง นี่ สาม ตัวที่สาม อัพให้ตัน นี่ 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 โอเค ตัวที่สี่วางได้ไหม โอเค วางไม่ได้ ผมจะรอให้ผมมีเงินเยอะกว่านี้ แล้วผมค่อยวางต่อ มากันทำไมเนี่ย สุดท้ายก็ตายเหมือนเดิม Skibidi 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 เผื่อใครสงสัยว่าผมจะทำ Q&A อีกรอบเมื่อไหร่ ก็น่าจะสัก 500 ผู้ติดตาม ไม่ก็ น่าจะ 500 ผู้ติดตามแหละ แล้วก็ 1,000 ผู้ติดตามผมก็จะทำอีกรอบ Q&A นะ ว่าแต่ด้านหลังนี่เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย ล็อกเก็ตสามตัวเลยอ๋อ อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ แพ้ เอามาเกินปุยมุ้ย ตายเร็วเกินปุยมุ้ย โอเค เวฟ 50 เวฟสุดท้ายแล้ว ทุกคน ผมมีอะไรจะบอก ผมเพิ่งไปกินขี้ที่โอไฮโอมา อร่อยมากเลย ทุกคนต้องไปหาลองกินนะ โอ้ย อ้าว เฮ้ย เพิ่งเวฟ 50 แล้ว เมื่อกี้ผมคิดว่าเวฟ 50 สิ เออ ช่างมันเถอะ No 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 เยอะซะด้วย เดี๋ยวก็ว้าวุ่นเลย โอ้โห ปรับใหม่นี่ยากขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย แต่ว่าเราก็ผ่านเหมือนเดิมแฮะ ก็ถือว่า so good มากเลยจะบอกให้ อาราจีแมน 3.0 เกมตัวตาย นั่นเป็นสิ่งที่แปลกมาก เมื่อกี้ปรสิตมันไปเข้าไปควบคุมเหรอ เออ บ๊ายบาย เหลือปรสิตละ โอ้ มาแล้ว งั้นถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย เอ้า